ข้อที่สิบเก้านะครับ รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยเกิดจากสาเหตุใดนะครับเกิดจากสาเหตุใดครับนักศึกษากอไก่ครับเกิดจากการก่อรัฐประหาร ขอไข่การเรียกร้องของประชาชน คอควายครับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง งองูครับการออกกฎหมายเก็บภาษีข้าราชการ นักศึกษาคิดว่า รัฐธรรมนูญฉบับแรก ของไทยนะครับ เกิดจากสาเหตุใดนะครับ เกิดเกิดจากการรัฐประหารถูกไหม นะครับเกิดการเกิดจากการเรียกร้องของประชาชนต้องการอยากได้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยใช่ไหมนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เกิดในเรื่องของการออกกฎหมายเกี่ยวกับภาษีข้าราชเก็บภาษีข้าราชการนะครับในส่วนนี้นะครับครูจะอธิบายก่อนนะครับ รัฐประหารนะครับเกิดในช่วงของ ปี สองสี่เจ็ดห้านะครับสองสี่เจ็ดห้าเกิดการ ก่อรัฐประหารนะครับจึง นะครับ ก่อรัฐประหารเนาะประชาชนออกมาเรียกร้องนะครับ ประชาชนออกมาเรียกร้องให้ มามีการเปลี่ยนแปลงนะครับระบอบนะครับเนาะ ระบอบการปกครองนะครับข้อนี้ตอบนะครับในเรื่องของคอควายครับเดี๋ยวครูจะอธิบายแป๊บหนึ่งคือนะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับนะ พระราชพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวครับพุทธศักราชสองสี่เจ็ดห้าครับ เนี่ยสองสี่เจ็ดห้านะครับ เป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับที่ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรก นะครับของอาณาจักรสยาม ประกาศใช้เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด มิยอครับสองสี่เจ็ดห้านะครับ โดย นะ โดยผลพวงมาจาก ผลพวงนะครับผลพวง หลังจากการปฏิวัตินะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ มิยอนะครับมิถุนายนนี่แหละ สองสี่เจ็ดห้านะครับ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ปฏิวัตินะครับ แล้วก็ยี่สิบเจ็ด ประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับโดยคณะราษฎร นะครับ คณะราษฎรนะครับประกอบไปด้วย นักศึกษาทราบไหมครับว่าคณะราษฎรประกอบไปด้วยอะไรนะครับก็จะมี ทหารตำรวจนะครับทหารตำรวจประชาชนนะครับเนาะ นะ ซึ่งทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับจากระบอบสมบูรณ์ สมบูรณ์ พระนายาสิทธิราช สมบูรณ์พระนายาเขียนไม่ถูกครับ <laughs> สิทธิราชเนาะ มาเป็น ระบอบประชาธิปไตยนะครับประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขนะครับนี่ก็คือรัฐธรรมนูญสาเหตุของรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยนะครับที่ มีที่มีขึ้นมาคือ มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจาก สมบูรณ์เมื่อกี้นะฮะ อาญาสิทธิราชนะครับมาเป็นระบอบ ประชาธิปไตยนะครับอันอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจนมาถึงปัจจุบันนะครับ สุดท้ายนะ